วัสดีจ้ามื้อนี้ก็เฮากับช่องหน้า
จ้าวันนี้ก็ ตัง Channel
วันนี้เฮาสิมากินและกินยืนกินอ่ะถ้านั่งกินแล้วสิบ่แซ่บจ้า
แล้วก็ถ้าน้องกินก็สิบ่แทบเด้อจ้า
ที่ขาขอ
ค่ะ แม่นะคะก็ไปปิ้งกันเลยเด้อจ้านี่มันมีลูกชิ้นสีขาวแล้วก็สีชมพู สีชมพูสองอันนะ
บ่มีอะไรนี่สีแดง
แล้วก็มีผักเจอบ่ต้องไปซื้อเลยน้ำจิ้ม
ก็ต้องถ่ายสุกจ้า
แม่บ่ต้องไปกินอยู่
อันนี้ก็สิมีผักแล้วก็ลูกชิ้น
บ่ต้อง
ที่ยังบ่ปิ้งเด้อจ้ะ
บ่ต้องไปกินอยู่บุรีรัมย์เลยจ้าอันนี้เป็นคนหน้ามีคนหน้าแพ้ก็ซื้อมาให้เด้อจ้าเป็นน้ำจิ้มชุงบาลีเด้อจ้า
บุรีรัมย์
อันนี้ก็คือ
นี่คือแตงกวาสียำ
อันนี้คือเป็นคุณแม่เขาเฮ็ดเองแล้วอันนี้คือน้ำจิ้มของนี่เลยจ้าบุรีรัมย์ นี่เขาก็มาปิ้งกันเลยเดี๋ยวมันสิใหม่ถ้าเขาบอกกลับฐานเลยจ้าเบิ้ง
ขอกลับทางที่มีกล่องมาดู เพราะว่ามันไม่ได้กลับด้วยจ้ะ
นี่กลับกลับกลับ กลับให้มันหมดเลย โอ้ยไม่ลุก
ฮะ
ฮะ
เสียบเลยเสียบเลย
ไม่ลุก เสียบเด็ดเลย เสียบแบบ
ก็เอาเออไม่เสียบไปสั่งละ
นี่เลยจ้ะ
เดี๋ยวขอปิ้นอีก
นี่ นี่ต้องเอามาใกล้ๆกันหน่อยจ้ะ นี่เพื่อใดอยากกินก็มาได้เลยจ้า
ติ้นเข้ามา
ติ้งเข้ามา เขาต้องแต่งก็จะเจอถ้าบ่แต่งสิบ่หากินเด้อจ้ะ นี่ เลี้ยงกันให้มันสวยๆด้วยจ้ะ
ได้สิแม่
เบิงเบิงเบิง
เดี๋ยวระวังรอมันสุกก็กินผักไปรอก็ดูจ้ะ
เมียนจัง นี่นี่
อืมกลับมากิน
โอ้ตอนนี้นะคะ
ครับ
นี่จ้ะมันหอมมากเลยจ้ะจ้า เดี๋ยวอันนี้ก็คือเป็น เป็นอย่างเกาะ
ถั่ว
ถั่ว
หนาว แบบอ่ะ
อืมมีแค่หรอกที่กระต่ายมากินผม หวานดีเลยจ้ะ
อืม
แซ่บแซ่บ
ทุกอย่างเขาก็ยังไม่สุกเลยเลยจ้ะ
นั่นจ้ะ
อืม
อืม
เจ็บ
เดี๋ยวฉันแจ้งหายเลย อืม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 
เส้นบ่เป็นเลยจ้ะ
ล่านี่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 
เอา
เย้
โอ้ยเสียงพ่อเฮาเอิ่นด้วย
ตุกตุกอุ้ยว่าแม่คนเราเอง ลาลาเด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  เย้ สุเมสุเม เดเดเด
ลาปะพาปะพา
เด Let's go to stop.
ลิ กู ลา
อืมเย้เย้เย้
เย้เย้เย้ เดี๋ยวเบิ่งก่อน
เดี๋ยวมันต้องปิ้ง ปิ้งทางกัน
มีแต่เต็นเด้อจ้ะ อันนี้สุกแล้วจ้า
นี่ สุกยังเนี่ย
ลูกชิ้นของเราก็เสร็จแล้วจ้า มา
นี่เลยจ้าเป็นลูกชิ้น
ลูกชิ้นปิ้งเลยจ้ะเขาสิมาชิมของแม่ของเขากันเลยจ้าเพราะว่านี่แม่เขาเฮ็ดอันนี้ลูกชิ้นยืนกินที่ เออมีคนมาฝากเลยจ้ะเขาจิ้มของแม่เรากันเลยจ้ะ อืมแซ่บเลยอ่ะ
ยืดมากเลยจ้าเบื้องนี้ ว้า
นี่คนที่มาฝากด้วยจ้ะ กินเลยเด้อจ้ะ
เออเอาเอาจานมาเนี่ยมาจ้ะ
แซ่บแล้วล่ะ เหนียวปะ
มันเหนียวอ่ะ
อ่ะกัดได้เลย
มันแซ่บอ่ะ
แซ่บของแม่แซ่บแซ่บ
เด้ เออเดี๋ยวสิ
อืมแล้วก็ เออลูกชิ้นน้ำจิ้มของลูกชิ้นจริงๆก็แซ่บคือกันเด้อจ้ะแซ่บทั้งสองอันเด้อ อืม แซ่บ กรอบมาก
นี่ก็เป็น น้ำอัญชันนะจ๊ะ เออมันหมุนไปทันนะ
แต่ยังไม่สีมันนี่เลย เดี๋ยวขอขยับไมค์กันด้วย อืม เขาสีสีมันนี่กัน ห่วยบ่ เดี๋ยวขอจิ้มน้ำจิ้มก่อนด้วยจ้ะ ยังตลกช่วย
ที่ร้องไห้
บ๊ายบาย สวัสดีจ้าติดตามช่องนาตังค์Channel พร้อมอย่าเลิกเลยจ้ะ